ท่านจะสังเกตว่าจะมีนักการเมืองหรือบุคคลบางคนเนี่ยเขาจะไปเชียร์เขมร เอาใจเขมรเขาหวังว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในประเทศไทยเขาจะหนีไปอยู่เขมรใหม่ฮะจะหนีไปพึ่งพาเขมรนะครับจะหนีไปพึ่งพาเขมรอีกนะครับกลัวว่าถ้าเกิดบ้านเรามีเหตุการณ์ทหารแสดงบทบาทแอนแอนเข้ามาก็จะได้หนีไปอยู่เขมรนะฮะก็เลยเอาใจคนเขมรนะครับเอาใจฮุนเซนเข้าไว้นะครับกลัวไม่มีที่ซุกหัวนะครับกลัวไม่มีที่ซุกหัวไอ้ที่หนีไปได้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยสมัยมีการรัฐประหารปี 2557 เนี่ยเขาไม่ไล่หมาให้จนตรอกนะครับเขาไม่ไล่หมาให้จนตรอกครับเขาเปิดโอกาสให้ในเมื่อความคิดแตกต่างกันก็ให้หนีไปได้นะครับแต่พอเที่ยวเนี้ยผมคิดว่าการที่จะหลบหนีเนี่ย ลำบากครับ มาอัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ในรอบวันที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้เวลา 16:20 น.นี้นะครับ สถานการณ์ยังปกตินะครับ ก็ คืนที่ผ่านมาก็มีโดรนของฝ่ายเขมรเนี่ย มาบินนะครับมาบิน ชี้พิกัด ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเรานะครับทางราชการก็สามารถที่จะใช้แอนตี้โดรนเนี่ย บังคับโดรนนะครับยิงโดรนลงมานะครับบังคับ ลงมา พอบังคับลงมาเสร็จเรียบร้อยก็สามารถเช็คพิกัดได้ว่าคนบังคับโดรนอยู่ตรงไหนก็สามารถทำการจับกุมตัวได้นะครับ อยู่ระหว่างการขยายผลนะฮะ อยู่ระหว่างการขยายผลนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความดีใจเบื้องต้นกับ พี่น้อง ชาวไทยนะครับที่ได้ที่ดิน คืนมานะครับจากการที่ปะทะกับกัมพูชาไป แล้วก็ทางทหารไทยเนี่ยสามารถที่จะ ผลักดันทหารเขมรกับคนเขมรประชาชนชาวเขมรเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในเขตแดนเขานะครับ แล้วก็ไปล้อมรั้วลวดหนามนะฮะ โดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจานนะครับ ถามว่าตรงจุดเนี้ยมันเป็นแผ่นดินไทยซึ่ง ปู่ย่าตายายเขาทำไร่ทำนามา คนในยุคปัจจุบันก็ทำไร่ทำนามานะครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยเกิดศึกสงครามระหว่างเวียดนาม กับเขมรแดงนะครับตอนนั้นเขมรแตกเป็น เขมรแดงนะครับเขมรเสรีเขมรแดงนะครับแล้วก็โดนเวียดนามไล่ตีมาเขมรแดงก็ หลบหนีเข้ามา เป็นผู้ลี้ภัยนะครับเป็นผู้ลี้ภัยเข้ามา บริเวณแนวชายแดน แถวบ้านหนองจานนะครับ ทางไทยเนี่ย ก็โดนสหประชาชาติ องค์การกาชาดสากล ขอร้องว่าไทยต้องเห็นแก่มนุษยธรรมนะครับเห็นแก่มนุษยธรรมนะครับตั้งศูนย์อพยพเขมรแดงขึ้น บริเวณบ้านหนองจาน ตรงที่นั้นมีสค2บางคนมีนส3แล้วนะมีเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในเมื่อทางราชการไทยรัฐบาลไทยเนี่ย จะกันบริเวณนั้นเป็น ศูนย์ลี้ภัยของผู้อพยพชาวเขมรแดงซึ่งมีไอ้ฮุนเซนอยู่ด้วยแหละฮะ ฮุนเซนก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 ครับ พอมาอยู่หลังสงครามสงบ เหตุการณ์สงบนะครับ เขมรแดงได้ปกครองประเทศ จนเปลี่ยนมาเป็นเวียดนามมาปกครองประเทศตั้งนอมินีฮุนเซนมาเป็นนอมินีปกครองประเทศต่อ เขมรพวกนี้ไม่กล้ากลับบ้าน และเห็นที่ทำกินตรงนี้อุดมสมบูรณ์ก็ยังไม่ยอมกลับนะครับ ประชาชนพี่น้องชาวไทยก็ไปร้องเรียนกับทางราชการว่าที่ดินของเขาบางคนมี ถึง50ไร่70ไร่75ไร่โดนยึดไปเป็นศูนย์อพยพเขาจะทำยังไงนะครับ ไปร้องเรียน ทางราชการบอกใจเย็นๆเดี๋ยวรอคุยกับเขมรก่อนผลักดันเขมรไปก่อนนะครับ ไอ้ตรงจุดนี้แหละครับที่ว่าคุณวีระไปยืนยันว่าเป็นแผ่นดินไทยนะครับแต่พอเราอนุญาตให้เขมรมันมาตั้งศูนย์อพยพมันมายึดตรงนี้เลยครับ คุณวีระเขาก็ไปยืนยันว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินไทยพอคุณวีระไปยืน ฮุนเซนแม่นจับเลยครับจับไปดำเนินคดีไปขังคุกขังตารางเลยนะครับ ตอนนี้ทหารขับไล่ไอ้พวกนี้ออกไปแล้วผลักดันออกไปแล้วล้อมรั้วลวดหนามเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรายังล้อมไปไม่ถึงหลักเขตแดนปักปันเลยระหว่างไทยกับเขมรนะครับที่ปักปันกันในอดีตนะฮะ ผืนแผ่นดินไทยก็จะได้กลับคืนมาแล้วผมคิดว่านับแต่นี้ต่อไปเนี่ย เราจะไม่เสียแผ่นดินตรงนี้ไปนะครับด้วยความโอบอ้อมอารีของคนไทยของประเทศไทยเห็นไหมครับ ไปเลี้ยง งูเห่า นะครับมันยึดแผ่นดินไทยเลยนะครับมันยึดแผ่นดินไทยไปเลยนะครับ ตรงไหนเนี่ยของเราเนี่ยบริเวณแนวชายแดนก็เหมือนกันตั้งแต่ทางภาคอีสานมา ของเราเนี่ย ประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เป็นป่าเขาใครจะเข้าไปเก็บเห็ดเก็บอะไรไม่ได้เลยแต่ของเขาเนี่ยเขาปล่อยให้ทหาร เขมร ทหารบ้านเข้ามาตั้ง บ้านเรือนครั้งแรกก็จะมาตั้งชุด ชายแดนก่อนพอตั้งชุดแม่งก็สร้างกระท่อม สร้างกระท่อมเสร็จก็สร้างบ้านสร้างบ้านเสร็จสร้างตลาด มันไม่ได้ครับ มันต้องไล่ไปตั้งแต่ วินาทีแรกเลย นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับท่านนึกภาพออกไหมครับ ทหารเขมรมาฝนตกมันก็ทำหลังคาเป็นกระท่อมทำกระท่อมก็ทำแคร่นอนทำแคร่นอนเสร็จก็ทำเป็นบ้านถาวรเป็นบ้านถาวรก็เอาเมียมาอยู่เอาลูกมาอยู่เอาญาติมาอยู่ถางที่ดินเอาตามใจชอบเลยมาสร้างบ้านสร้างโรงเรือนนะครับ อันเนี้ย พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ย ทหารไทยขับไล่ออกไปแล้วครับ ล้อมรั้วลวดหนามแล้วครับถึงจะเป็นการล้อมรั้วชั่วคราวนะครับ ทหารไทยนี่ไม่อยากมองหน้าทหารเขมรแล้วครับ มองแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดการหมั่นไส้กันเก็บอารมณ์ไม่อยู่เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นอีก เลยเอาผ้าใบมามุงเลย <laughs> เหมือนกับ หนังปิดวิกอะท่านนึกออกไหมครับ เอาผ้าใบมากั้นเลยคุณกับผมไม่ต้องมามองกันแล้วนะในเมื่อมันไม่ดีกันเนี่ยคุณกับผมไม่ต้องมามองกันแล้ว ไม่ต้องมามองกันแล้วนะไม่ต้องมามองหน้ากันแล้วตัดความสัมพันธ์ไปเลยนะครับ สถานการณ์ณเวลานี้ฮุนเซนเนี่ย กระอักเลือดอยู่ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตกระอักเลือดอยู่นะครับกระอักเลือดอยู่ เนื่องจากถูกประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยตามหาญาติพี่น้องเขาต้องที่มาสูญเสียชีวิตในการสู้รบตามคำสั่งของฮุนเซนในครั้งนี้ นะครับ สอง โดนฝ่ายค้านโจมตีว่าทำให้เสียดินแดน คือเขมรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฮุนเซนหรือฝ่ายค้านนะครับมันก็จะยึดแผนที่1 ต่อ 200,000นะครับ และมันขี้โกงชัดๆแถวบริเวณบ้านหนองจานเนี่ยนะครับ มันบอกว่าเป็นแผ่นดินมันนะครับมันอยู่มาตั้งกี่ปีแล้ว ตั้งแต่ปี22ตั้งแต่ผมเริ่มรับราชการเป็นร้อยตำรวจตรีเวลานั้นนะฮะ เนี่ยมันหน้าด้านอย่างเงี้ย ฮุนเซนเสื่อม จากคนในกัมพูชาที่ไม่ชอบฮุนเซนประมาณ 85% นะครับ ตอนนี้ก็มีคนไม่ชอบฮุนเซนมากขึ้น แต่เขาอาศัยปล่อยข่าวเท็จ ปล่อยข่าว โกหกประชาชนชาวกัมพูชา ว่าทหารที่เสียชีวิตบริเวณแนวชายแดนและเขาไม่ได้มาเก็บศพเก็บอะไรเนี่ย นั่นเป็นทหารไทยที่เสียชีวิตดูมันสิครับ สองมันเอาพยายามเอาทูตทหาร ต่างชาติไปดูนะครับบอกว่าเราเนี่ยไปบอม เอาเครื่องบินไปบอมก็ไปเอาระเบิดรุ่นไหนก็ไม่รู้นะครับไปเอาลูกแตกรุ่นไหนมาไม่รู้สนิมขึ้นซึ่งต่างชาติเขาก็รู้ นะครับ แต่ที่ผมบอกว่าฮุนเซนกลืนเลือดเวลาเนี้ย มันไม่ได้กลืนเลือดเพราะทหารเขามาเสียชีวิต มันไม่ใส่ใจแล้วครับระดับฮุนเซน มันฆ่าคนเขมรมา เข่นฆ่ามาจนเป็นเกือบ2 ล้านคน มันไม่ใส่ใจครับ แต่มันก็อักเลือดตรงนี้ครับ 1. บ่อนถูกปิดอันนี้รายได้ถาวรเขาเลยครับรายได้ที่แน่นอนเลยครับวันหนึ่งเข้าไปกี่สิบล้านรายได้เข้าฮุนเซน 2. น้ำมันที่หวังจะได้ขุด ก็ไม่มีหวังแล้วนะครับเพราะคนไทยต่อต้านนะครับและทหารไม่ยอม 3. ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งหลอกลวงสแกมเมอร์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ฮุนเซนคิด 15% บ่อนนี่มันคิด 30% นี่มันกระอักเลือดตรงนี้ครับ และประชาชนมันหลอกให้ประชาชนกลับไปในประเทศมันเขาก็ไม่มีงานทำกัน ตอนนี้พยายามที่จะหาทางหนีกลับมาเมืองไทยเพื่อจะมาทำงานนะครับผมก็สงสารแรงงานกัมพูชาที่ถูกหลอกว่าจะยึดบัตรประชาชนจะถอนสัญชาติจะยึดที่ดินเขากลัวเขาก็ต้องกลับไปแต่โอกาสจะกลับมานี่ยากเลยครับ เพราะชายแดนปิดหมดล้อมรั้วลวดหนามปิดหมดนะครับ มีคน จีนที่ไปอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนนี้ไอ้แก๊งอะไรนี่มันทำงานไม่ได้แล้วไอ้แก๊งหลอกลวงเนี่ยนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันทำงานไม่ได้คนจีนถึงกับนั่งห่วงยางมานะครับ จะหนีเข้าประเทศไทยก็ถูกจับดำเนินคดีหมดครับตอนนี้เราเข้มงวดนะครับไอ้ทางแมวลอดหมาลอดนี่หมดสิทธิ์แล้วนะครับหมดสิทธิ์แล้วนะครับแล้วก็ ท่านจะสังเกตว่า จะมี นักการเมือง หรือบุคคลบางคนเนี่ย เขาจะไปเชียร์เขมร เอาใจเขมร เขาหวังว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ในประเทศไทยเขาจะหนีไปอยู่เขมรใหม่นะฮะ จะหนีไปพึ่งพาเขมรนะครับจะหนีไปพึ่งพาเขมรอีกนะครับ กลัวว่าถ้าเกิดบ้านเรา มีเหตุการณ์ ทหารแสดงบทบาทแอนแอนเข้ามา ก็จะได้หนีไปอยู่เขมรนะฮะก็เลยเอาใจคนเขมรนะครับ เอาใจ ฮุนเซนเข้าไว้นะครับกลัวไม่มีที่ซุกหัวนะครับกลัวไม่มีที่ซุกหัว ไอ้ที่หนีไปได้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย สมัยมีการรัฐประหารปี 2557 เนี่ย เขาไม่ไล่หมาให้จนตรอก นะครับเขาไม่ไล่หมาให้จนตรอกครับเขาเปิดโอกาสให้ในเมื่อความคิดแตกต่างกันก็ให้หนีไปได้นะครับแต่พอเที่ยวเนี้ยผมคิดว่าการที่จะหลบหนีเนี่ย ลำบากครับ หลบหนีจะไปช่องทางธรรมชาติก็จะโดนจับกลุ่มครับ นะครับ ตอนนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าทหารเนี่ยแทบจะเป็นอิสระจากรัฐบาลแล้วนะครับ รัฐบาลก็บริหารประเทศไปอะไรไปนะครับแต่ทหารเนี่ย เขาผนึกเป็นปึกเป็นแผ่น นะครับ คำว่ารัฐบาลเนี่ย แต่รัฐบาลกับกองทัพไม่ได้ทะเลาะกันนะทางรัฐบาลก็ช่วยสนับสนุนกองทัพไม่ว่าจะเป็นงบประมาณอะไรต่ออะไรแต่ที่ผมบอกว่าเป็นอิสระเนี่ยคือการแต่งตั้งโยกย้าย การแต่งตั้งโยกย้าย ปีนี้จะมีท่าน แม่ทัพภาค 2เกษียณ ท่านผู้บัญชาการ ทหารสูงสุดเกษียณท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเกษียณท่านผู้บัญชาการทหารเรือเกษียณโอ้โห ถือปลัดกระทรวงกลาโหมเกษียณนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมี7สภากลาโหมจะมี7นะครับตัวรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ปรากฏว่าเกษียณไป รัฐมนตรีกลาโหมไม่มี นะครับหายไปหนึ่งก็เหลือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมรักษาการนะครับก็ ฝ่ายการเมืองเท่ากับเหลือหนึ่งนะครับฝ่ายการเมืองเหลือหนึ่งตอนนี้ ฝ่ายการเมืองที่เหลือหนึ่งเนี่ยก็เป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ซึ่งเป็นทหารมาทั้งชีวิตเข้าใจหัวอกทหาร เขาก็จะปล่อยทหารครับ ปล่อยผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ไม่มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ไม่มีมั้งครับ นะฮะจะเป็นผู้บัญชาการรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีช่วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดบกเรืออากาศปลัดกระทรวงกลาโหมไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะ ก็ เกษียณกันหมดนะครับถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับของฝ่ายทหารนะครับ โผเนี่ย ผมว่าฝ่ายทหารเขาต้องคัดคนที่ดีที่สุดแต่ท่านเชื่อเถอะครับท่านไม่ต้องไปเก่งไปเชียร์ใครละครับ ทหารของพระราชานะครับทหารของพระราชาเขาจะเลือกคนที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และรักประเทศไทยรักประชาชนคนไทยนะครับไม่มีใครไปวิ่งได้แล้วครับไม่มีเสี่ยคนไหน บอสคนไหนหรือพรรคการเมืองไหนไปวิ่งเต้นเรื่องทหารได้นะครับไม่เหมือนตำรวจนะครับไม่เหมือนตำรวจนะฮะเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ
Music.